สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาลักษณะแปลกอีกแล้วนะครับ เข้าป่ากันเลยนะฮะคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปขุดบอนโหรานะครับบอนโหรานั้นก็เป็นบอนอยู่ในตระกูลของพวกบอนกระดาษนะครับ ก็จะอยู่ในป่านะฮะ ซึ่งป่าที่ไปนี้ก็ไม่ใช่เป็นป่าแบบทั่วไปนะครับ ก็คือสวนนี่เองนะฮะสวนของคนที่มีเจ้าของนะครับ อยู่ติดกันนะครับ อยู่ติดกับสวนทุเรียนที่บ้านนะครับ ก็เลยไปขอขุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เจอแล้วนะครับสำหรับบอนโหราต้นแรกของเรานะครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะฮะสูงประมาณ3เมตรได้นะครับ ดูจากสัดส่วนของคนขุดนะฮะกับต้นโหรานะครับ บอนโหรานะครับก็เป็นบอนที่มีพิษเช่นเดียวกันนะครับ คือบอนตระกูลบอนนะฮะจะมีพิษทั้งหมดแต่ว่า ถ้าเราไม่สัมผัสโดนยางของต้นบอนนะครับ คือไม่ทำให้เขาเป็นแผล แล้วเขาก็ไม่คัดหลั่งยางของเขาออกมาเราก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถจับได้ปกติเลยนะครับ นี่ก็อุ้มได้ปกตินะฮะ เรียบร้อยแล้ว1ต้นครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต้นที่2กันต้นนี้ไม่ค่อยต้นใหญ่นะครับ เป็นต้นแบบกลางๆนะครับ จะบอกว่าในคลิปนี้นะครับผมแทบจะไม่ได้จับต้นโหราเลยนะครับ ก็มีแต่คนงานนะครับ เป็นคนจับเป็นคนขุดทั้งหมดเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับต้นที่2ของเรา จากนั้นเราก็ไปตามหาต้นที่3กันเลยครับ ต้นที่3นี่เราก็เล็งไว้ตั้งแต่เห็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นต้นใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เราจะขุดวันนี้นะครับ เจอแล้วนะครับทุกคนตามมาดูกันเลยครับ
กระสุนพระอินทร์นะ กระสุนพระอินทร์เหรอ
เมื่อวานตอนกลับมาถึงบ้านผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า ไปขุดปลูกไอ้ บอนราหูยักษ์อยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ อันนี้คือบอนที่เราไปขุดมาจากป่านะครับ ข้างมีแต่หัวนะ เห็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยมีแต่หัวนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบัวแดงใช่ไหมครับ บัวแดงนกกระทา อีเหนานะฮะ ส่วนใหญ่หลักๆก็จะมีอยู่3สายพันธุ์นี่แหละนะครับ ที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ อันนี้มีแต่หัวเยอะเลย เอาวางไว้เมื่อคืนฝนตก <laughs> น้ำมันก็เลยเต็มกะละมัง อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่หน่อยก็เลยเอาใส่ถังไว้ ใบนกกระทาสวยมากเห็นไหมทุกคน สวยนะ สวยมากเลย อีเหนาอันนี้ก็ขาวจั๊วะเลยอะ อีเหนาไปขุดมายังขาวเลย แต่ส่วนใหญ่อีเหนาที่เกิดตามป่ามันจะไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะฮะ นกกระทา นี่มีอันนี้ด้วย สวยมากเลยนะฮะ บัวแดงใบใหญ่มาก กัด พอเขากัดสีเนี่ย บางเชียว อันนี้นะครับ อันนี้คือแบบดึงมา ใบใหญ่มากเห็นไหม ใบใหญ่เท่ากะละมังอะ <laughs> แต่ว่าเราดึงมาแล้ว ไอ้ มันเหลือแค่นี้นี่ แต่ก็มีเขี้ยวนะฮะ นี่เห็นไหม มีเขี้ยวอยู่2เขี้ยวนะครับ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ใหญ่มาก
น่าจะรอดแหละนะครับ มันเป็นนกกระทาใบใหญ่ แต่แบบ เหี่ยวอะเขาเหี่ยวนะฮะ ดูนะ ใหญ่กว่ามืออีก อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูบอนราหูยักษ์ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านครับ
เดี๋ยวผมจะลองไปเทียบกับต้นบอนราหูยักษ์ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนสูง 180 นะ เดี๋ยวไปยืนเทียบดูว่ามันจะสูงขนาดไหนนะฮะ ความตั้งใจของเราในการที่ไปขุดบอนราหูยักษ์มานะครับ ก็แค่เอามาปลูกไว้ประดับหน้าบ้านเท่านั้นเองนะครับ คือมันต้นใหญ่แล้วก็ อยากให้รู้สึกว่าแบบมีบอนใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเบาสมองนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กด Subscribe ได้เลยนะครับ ที่รูปโปรไฟล์วงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะดูคลิปต่อไปก็มุมบนซ้ายขวาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ